เมื่อวันคริสต์มาสที่เป็นเทศกาลแห่งความสุขกำลังจะกลายเป็นสงครามศาสนาที่รุนแรงถึงขนาดเมืองล่มสลายได้เลย เหตุเพราะความเห็นไม่ตรงกัน งานนี้บอกเลยครับว่าวุ่นวายแน่นอน ส่วนเรื่องราวจะจบลงยังไงนั้น ไปหาคำตอบกันได้ในสรุป South Park ซีซั่นที่ 1 EP ที่ 9 ครับ
On down South Park and meet some friends of mine.
เรื่องราวของตอนนี้เกิดขึ้นในวันคริสต์มาสเทศกาลสำคัญของชาวคริสเตียน โดยเด็กๆกำลังซ้อมละครเวทีเพื่อไปโชว์ที่โรงเรียน โดยมีมิสเตอร์แกริสันเป็นผู้กำกับสุดเนียบ ที่แม้แต่เสียงร้องตอนคลอดพระเยซูที่แสดงโดยเวนดี้ยังต้องร้องเสียงหลงให้เหมือน ทว่าขณะนั้นเองเชียร่าก็เดินมาต่อว่ามิสเตอร์แกริสันซะงั้นว่าดูถูกประเพณีพื้นเมืองของชาวยิว เพราะชาวยิวไม่ฉลองคริสต์มาส พวกเขามีประเพณีฮานุกะของตัวเองอยู่แล้ว แต่นี่แกให้ลูกฉันมาเล่นเป็นโจเซฟพ่อของพระเยซูเลยเนี่ยนะ อ้าวแล้วถ้างั้นเธอพอจะทำอะไรที่ไม่เกี่ยวกับคริสต์มาสได้ไหมล่ะ ใครที่นึกอะไรดีๆออกก็เลยเสนอไปว่า อ๋อ ผมรู้จักเพลงอยู่เพลงหนึ่งครับ มันมีชื่อว่ามิสเตอร์แฮงกี้ที่มาจากตำนานมิสเตอร์แฮงกี้คนเปื้อนอึโดยหมอเนี่ยมันจะขึ้นมาจากชักโครกเพื่อมาหาเด็กๆทุกวันคริสต์มาส ซึ่งดูแค่จากชื่อเพลงและตำนานแล้วก็น่าจะรู้แล้วแหละนะ ว่ามันน่าแขยงอยู่นิดนึง เลยทำให้หลายคนงงว่าตำนานนั้นน่ะมันมีอยู่จริงหรือเนี่ย บวกกับความดื้อดึงของชาวยิวปสดอย่างเชียร่าที่ตั้งใจจะไปฟ้องนายก ให้การแสดงคริสต์มาสนี้ถูกยกเลิกซะ ยิ่งทำให้เรื่องราวมันน่าปวดหัวมากกว่าเดิม ขณะที่ผู้ใหญ่กำลังว้าวุ่นกันอยู่ พวกเด็กๆ ต่างก็ตื่นเต้นกับหิมะที่ตกอยู่พอดี และพากันไปเล่นอย่างหนุกหนาน ก่อนจะชวนกันกลับไปขอพรกับซานต้า เว้นแต่ไคคนเดียวนี่แหละที่เป็นเด็กนอกคอก เพราะตัวเองต้องอยู่ฉลองเทศกาลฮานุกะของชาวยิวที่บ้านตัวเองกว่า 8 วัน แต่ไม่เป็นไรหรอก เพราะยังไงเดี๋ยวมิสเตอร์แฮงกี้เขาก็จะมาเหมือนกับทุกครั้งนั่นแหละ รอที่หน้าชักโครกได้เลย แล้วภาพก็ตัดมาที่งานแถลงข่าวท่านนายก ถึงเรื่องใหญ่เกี่ยวกับประเพณีที่ขัดหลักกันอยู่ โดยฝั่งของเชียร่าที่เป็นชาวยิว ก็ร้องเรียนว่าโรงเรียนไม่ควรปลูกฝังเด็กแบบนี้นะ พวกเราเป็นชาวยิวนะเว้ย แต่อีกฝั่งหนึ่งชาวคริสเตียนก็ร้องเรียนว่านี่เป็นเทศกาลแห่งความสุขของพวกเขานะ จะให้ยกเลิกได้ยังไง ท่านนายกก็เลยเสนอให้ทั้งสองฝ่าย เกิดความประนีประนอมกัน และต่อไปเนี่ยเราจะสร้างอัตลักษณ์เกี่ยวกับวันคริสต์มาสขึ้นมาใหม่ เพื่อไม่ให้ขัดกับทั้งฮานุกะและคริสต์มาสของชาวคริสต์ ในตอนนั้นเองคายก็เลยนำเสนอไอเดียใหม่ๆให้ทุกคนรู้ ซึ่งก็คือให้เอามิสเตอร์แฮงกี้คนเปื้อนอึมาเป็นไอคอนใหม่ได้แหละ แล้วมันก็ร้องเพลงอย่างเมามัน ราวกับหมอนั่นมีตัวตนจริงๆอย่างนั้นน่ะ จนทำให้ครอบครัวของคายรู้สึกอับอายเป็นอย่างมาก ชื่อก็น่าเกลียดพออยู่แล้ว ยังจะคิดว่าตำนานนั้นเป็นเรื่องจริงอีกเหรอเนี่ย กลับมาบ้านคายเลยโดนพ่อสวดสยับ และท่องเอาไว้เลยว่ามิสเตอร์แฮงกี้มันไม่มีอยู่จริงเว้ย ก่อนคายจะเดินบ่นแล้วก็เข้าห้องนอนไปทว่าขณะที่คายกำลังแปรงฟันอยู่นั่นเอง เขาก็ได้ยินเสียงใครบางคนเรียกจากชักโครกไม่จริงนะ อย่าให้เป็นแบบนั้นเลยนะ แล้วมันก็เป็นแบบนั้นจริงๆ มิสเตอร์แฮงกี้โผล่มาทักทายจากชักโครกตามตำนานเป๊ะๆเลย ซึ่งคายเองก็โมโห มิสเตอร์แฮงกี้มากๆที่เพิ่งจะปรากฏตัวเอาตอนที่เขาโดนดุไปแล้วเนี่ยเลยไล่ให้เขากลับชักโครกไปแต่มิสเตอร์แฮงกี้นั้นไม่ฟังและจะทำทุกอย่างให้คายมีความสุขในวันคริสต์มาสนี้ให้ได้เลยกระโดดเต้นไปทั่วห้องน้ำจนเปื้อนอึไปหมดแถมยังทำให้คายขายหน้าเป็นครั้งที่2เมื่อพ่อของเขาเปิดประตูมาเจอคายกำลังกำก้อนอึที่คอหักแบบนี้อยู่เรียกเท่าไหร่มิสเตอร์แฮงกี้ก็ไม่ยอมฟื้นสักทีเขาก็เลยโดนสวดสยับตามเคยอีกครั้งโถไอ้เจ้าก้อนอึเฮงซวยแต่ว่าพอตกดึกมิสเตอร์แฮงกี้ก็กลับมาอีกครั้งและพยายามปลอบคายว่าไม่เป็นไรนะเราจะร่วมมือกันทำให้ทุกคนเห็นเองว่าฉันมีตัวตนจริงๆและนายจะได้ไม่กลายเป็นคนนอกคอกอีกต่อไปเพราะงั้นเรามาร่วมมือกันนะเช้าวันรุ่งขึ้นคายเดินถือกล่องที่มีมิสเตอร์แฮงกี้อยู่ข้างในมาให้เพื่อนๆดูเซอร์ไพรส์เพื่อนๆแต่อย่าทำให้เขาตกใจล่ะทั้งสแตนเอริกแล้วก็เคนนี่ต่างก็มามุงดูกันว่าเฮ้ยมันมีอะไรอยู่ข้างในวะแต่ทว่าพอเปิดกล่องมาปุ๊บมันดันเป็นแค่ ก้อนอุนจิแข็งๆก้อนหนึ่งอะนะเท่านั้นเลยครับทุกคนเลยลงความเห็นกันว่าคายน่าจะมีอาการป่วยจริงๆแล้วล่ะผลพวงมาจากที่เขาโดนพ่อแม่ชาวยิวข่มเหงมากเกินไปจนเพี้ยนไปซะแล้วเหรอมั้งฉันว่านายกลับไปนอนพักผ่อนบ้างเถอะนะคายก่อนภาพจะตัดมาที่การทดลองการหาไอคอนใหม่ๆกับคริสต์มาสสำหรับทุกคนอยู่ไม่ว่าจะยิวหรือคริสเตียนซึ่งก็ดูจะไม่ได้ผลเท่าไหร่เพราะพวกนี้มันกำลังหาคำที่เป็นลบๆอยู่คำไหนไม่ถูกใจคนมากที่สุดก็ตัดทิ้งส่วนคำไหนที่ใช้ได้ก็เก็บไว้แต่ภาพรวมแล้วดูจะไปได้ไม่ถึงไหนนะครับในขณะที่ในโรงเรียนท่านนายกก็ได้สั่งรื้อของคริสต์มาสไปหมดเรียบร้อยแล้วไม่เว้นแม้แต่ต้นคริสต์มาสมิสเตอร์เกรสันรู้สึกเศร้ามากๆที่งานคริสต์มาสปีนี้จะไม่เหมือนเดิมเลยถามว่ามีใครอยากจะร้องเพลงที่ไม่เกี่ยวข้องกับพระเยซูหรือคริสต์มาสบ้างไหมเอริกก็เลยยกมือซึ่งเพลงที่มันจะร้องต่อไปนี้นะครับโคตรจะหยาบและน่าเกลียดที่สุดเลยแหละโดยมันมีชื่อเพลงว่าแม่ของคายเป็น เอาเป็นว่ามันไม่ดีมากๆกันแล้วกันนะครับมีคำว่า bitch มากถึง20คำภายใน10วิเลยทีเดียวและด้วยความที่มันกวนทีนขนาดนี้นะมิสเตอร์แฮงกี้ก็เลยทนไม่ไหวออกมาปกป้องคายโดยการกระโดดไปเกาะหน้าเอริกแล้วร่วงตกลงมากลายเป็นก้อนแข็งๆทำให้หลายคนเข้าใจว่าคายมันโกรธเจ้าอ้วนอีริกถึงขั้นเอาอึปาใส่หน้าแบบนี้เลยเหรอจนกลายเป็นเรื่องใหญ่โตขึ้นมาถึงขั้นต้องเข้าไปปรึกษาคุณครูที่ปรึกษากันเลยแต่ในท้ายที่สุดหลังจากคายคุยกับครูที่ปรึกษาผลก็สรุปว่าคายนั้นมีอาการป่วยจริงๆเหมือนที่ทุกคนบอกทั้งที่ตัวเขาเองก็เชื่อว่าตัวเองไม่ได้ป่วยนะเพราะมิสเตอร์แฮงกี้มีตัวตนจริงๆและมันอยู่ในแก้วกาแฟของจานไงไอชิบหายนี่แกเล่นบ้าอะไรของแกวะเนี่ยจานที่ปรึกษาถึงกับสติแตกวิ่งออกมาแจ้งให้ทุกคนทราบว่าไอ้เจ้าเด็กนี่มันอยู่ที่นี่ไม่ได้แล้วชาวแก๊งก็เลยต้องพาคายมาที่บ้านพักผู้ป่วยทางจิตของเมืองเซาท์ปาร์คแต่สัมภาษณ์ไปได้แค่ประโยคเดียวคายก็โดนอุ้มไปพร้อมกับเสื้อของผู้ป่วยหายวับไปต่อหน้าต่อตาทุกคนทันที Bye คายมีความสุขกับฮานุกะของนายนะเพื่อน เอริกบอก ภาพตัดกลับมาที่งานแสดงบนเวที ดูเหมือนโชว์ที่อยู่กึ่งกลางระหว่างชาวยิวกับคริสต์มาสก็เหมือนจะไปได้ด้วยดีนะ แต่ก็ติดปัญหาอีก เฮ้ย นั่นดาวปะน่ะ เอาออกเดี๋ยวนี้เลยนะเว้ย จะดูถูกกันเกินไปแล้ว หนึ่งในชาวยิวไม่พอใจที่ยังมีดาวติดอยู่ข้างบนเวทีอยู่ มิสเตอร์เกรสันก็เลยต้องวานให้เคนนี่ปีนขึ้นไปเอาดาวออกให้หน่อย โดยข้างล่างเป็นบ่อฉลาม ซึ่งทุกคนคิดว่าเคนนี่จะรอดไหม แต่ประเด็นคือเอ็งจะเอาฉลามมาเพื่ออะไรวะเนี่ย แต่ช่างเถอะ เพราะในท้ายที่สุดแล้วเคนนี่ก็รอดมาได้ ไม่อนาถเหมือนกับทุกตอน และในที่สุดการแสดงก็เริ่มต้นขึ้น ภาพในหัวของชาวยิวคิดมาว่าต้องเป็นแบบนี้แน่ๆ แต่ภาพในหัวของคริสเตียนก็คิดว่าเป็นอีกแบบแน่ๆเหมือนกัน แต่สุดท้ายแล้วโชว์นี้มันกลับกลายเป็นเด็กๆ ในชุดสีเทา คล้ายกับเปื้อนโคลน ออกมาเต้นกับเพลงห่วยๆ แบบนี้ซะอย่างนั้นทำให้ทั้งสองฝ่ายรู้สึกโมโหมากๆ เพราะวันแห่งความสุขกลับต้องกร่อยลง นี่พวกแกทำงานกันมาตั้งนาน เพื่อหาจุดกึ่งกลาง แต่กลับได้แค่นี้เนี่ยนะ ก็เลยเกิดปะทะคารมกันขึ้น ฝั่งนี้ก็บอกว่าเพราะแกนั่นแหละที่เรื่องมากเอง อีกฝั่งก็บอกว่าก็เพราะแกไม่ใช่เหรอที่ช่วยออกแบบโชว์กากๆนี้อ่ะ จนเกิดเป็นสงครามศาสนาแบบย่อมๆภายในโรงเรียน แต่มันรุนแรงถึงขนาดตบตีกัน แบบเอาเป็นเอาตายเลยแหละครับ ซึ่งในตอนนั้นเชฟก็เดินมาถามพวกเด็กๆว่า เอ้าเราคายไปไหนล่ะ สแตนก็เลยบอกว่าเอาตัวเขาไปส่งที่ห้องพักผู้ป่วยทางจิตแล้ว เชฟก็งงว่าทำไมอ่ะ เอริกเลยบอกว่าก็หมอนั่นน่ะมันบอกว่ามันเห็นเจ้าก้อนอึคริสต์มาสทุกที่ที่เขาไปเลย เชฟก็เลยเอะใจ เฮ้ยเดี๋ยวนะ อย่าบอกว่าคายหมายถึงมิสเตอร์แฮงกี้นะ เพราะฉันน่ะก็เห็นเขาเหมือนกัน เท่านั้นแหละครับ หลังจากรู้ว่าเชฟเองก็เห็นมิสเตอร์แฮงกี้ ชาวแก๊งทุกคนก็เลยค่อยๆตาสว่าง และปลดล็อกอะไรภายในจิตใจ จนได้เปิดใจให้กับมิสเตอร์แฮงกี้กันหมดทำให้ศรัทธานั้นปลุกมิสเตอร์แฮงกี้ให้ทุกคนเห็นจริงๆ และเชื่อแล้วว่าคายไม่ได้ป่วย เพียงแต่พวกเราเลือกที่จะไม่เชื่อเองต่างหาก มิสเตอร์แฮงกี้ก็เลยไม่ปรากฏให้เห็น และมาในรูปแบบก้อนอึก็เท่านั้นเอง หลังจากทุกคนเชื่อตำนานเรื่องมิสเตอร์แฮงกี้ เจ้าก้อนอึมันก็ทำหน้าที่หลักของมัน คือการมอบความสุขให้กับทุกคนในวันคริสต์มาส เลยตะโกนให้ทุกคนหยุดทะเลาะกันได้แล้ว แล้วหันมามีความสุขกับวันวันหนึ่งที่มีแค่ครั้งเดียวของปีเถอะ หลายคนน่ะโฟกัสแค่กับว่าอะไรมันไม่เหมาะกับคริสต์มาส แต่พวกเขากลับลืมไปว่าอะไรสำคัญที่สุด พวกนายไม่เห็นเหรอ ปีหนึ่งอาจจะมีแค่ครั้งเดียว ที่เราจะได้ลืมเรื่องแย่ๆที่ผ่านมานะ เพราะงั้นน่ะเลิกห่วง เลิกเศร้า แล้วมาฉลองแบบสุดเหวี่ยงกันไม่ดีกว่าเหรอ คำพูดของมิสเตอร์แฮงกี้ดึงสติทุกคนให้กลับมาได้ อย่างพร้อมเพรียงกัน ในที่สุดคืนวันแห่งความสุขก็จะเป็นไปตามชื่อเรียกของมันสักที ในขณะที่คายก็ได้แต่นั่งร้องเพลงเหงาๆอยู่ในห้องพักราวกับห้องขังอย่างโดดเดี่ยว ทว่าคนที่ไม่คาดคิดก็ปรากฏตัวขึ้น มิสเตอร์แฮงกี้มารับตัวเขาแล้ว พร้อมด้วยชาวเมืองเซาท์ปาร์คทั้งเมืองที่เข้าใจเขาแล้วว่าคายไม่ได้ป่วย แต่แค่มีศรัทธาที่แรงกล้ากว่าคนอื่นก็เท่านั้นเอง ก่อนที่ทุกคนจะมาจุดเทียนร้องเพลงไปด้วยกันในค่ำคืนแห่งความสุข และมิสเตอร์แฮงกี้ก็มาหอมแก้มคายจนเลอะอึนิดหน่อย แล้วก็จากไปพร้อมกับซานต้า ดูเหมือนนี่จะเป็นครั้งแรกเลยนะครับที่ชาวเมืองเซาท์ปาร์คจะสมานฉันท์กันขนาดนี้ แต่เรื่องแปลกมันไม่ใช่แค่เรื่องนั้นนะสิครับเพราะทุกคนหันไปจ้องที่เคนนี่กันหมดว่าเฮ้ยเคนนี่มันยังรอดอยู่วะดูเหมือนตอนนี้จะยังจบไม่สมบูรณ์ซะแล้วอ้าวแล้วเราจะเอายังไงกับมันล่ะทุกคนปรึกษาหารือกันแต่โชคดีของเคนนี่มากๆที่คำว่า The End ขึ้นมาบนหัวซะก่อนเป็นการบ่งบอกว่าตอนนี้ได้จบลงแล้วไม่งั้นมีหวังเคนนี่ได้ตุยเหมือนกับทุกตอนอีกแน่ๆเป็นการจบตอนแบบ Happy Ending ที่แปลว่า Happy Ending จริงๆนั่นแหละนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับยังคงคอนเซปต์การเสียดสีไว้ได้อย่างเจ็บแสบเลยนะครับเนี่ยเพราะบางทีเรื่องเล็กของเรามันก็ใหญ่สำหรับคนอื่นนะยิ่งเรื่องความเชื่อยิ่งวุ่นวายเข้าไปใหญ่เลยไหนใครเห็นด้วยเม้นมาบอกหน่อยนะครับและก็เหมือนเดิมนะถ้าทุกคนชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ช่อง Tooney Tunes ของเราด้วยนะครับและช่องของเรามีเพจ Facebook แล้วนะครับยังไงฝากไปกดติดตามกันด้วยนะขอบคุณทุกคนมาณที่นี้ด้วยแล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับ